สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กับผมพ่อยอดวอน99ก็จะเล่านิทานเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนที่3ตอนพายแก้วบวชเณร คลิปที่3ให้ทุกคนได้ฟัง และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย รับฟังได้เลยนะครับ ครานั้นฝ่ายนางศรีประจัน เรียกข้าด่าลั่น อยู่อึงมี่ แม่พริมช่วยแม่บ้างมาครั้งนี้ เข้ามานี่ช่วยกันทันเวลา บ่าวไพร่ทำขนมผสมปั้น ซุปแป้งทอดน้ำมันอยู่ช้าช้า เฮ้ยไฟร้อนนักซักฟืนลา อีคงควักตักมา ว่าเกียมดี วางไว้ตามชะมด และกรงเกลียน ฟันเทียนเลียงไว้ยังให้บี้ ขนมกรุบขนมกรอบเพียงชอบดี คลุกน้ำตาล พริบฟี่ ใส่ที่ไว้ ข้าวเมากวนแป้งนวลทุบทอด เอาไม้ แยงแทงหลอด ใส่หยอดไข่ มะพร้าวน้ำตาลหวานไส้ใน สุกแทงขึ้นไว้ ไอ้ลูกโคน บ้างควักแป้งแบ่งปัน ช่วยกันหวา ฝูงข้าเอื้องมี่ดังมีโขน สีประจันเลี่ยงของล่องตะโกน ค่อยส่งมาอย่าโยนจะยับไป ครานั่น เจ้ากันทศพร ลุกขึ้นตื่นนอนแต่ก่อนไก่ ขนของเครื่องกันสนั่นไป ถึงวัดป่าเลไล ได้อรุณ เครื่องกันตั้งพาน ในการเปลี่ยน จุดธูปเทียนไหว้พระอยู่กลุ่นกลุ่น สีต้นให้ศีลบอกส่วนบุญ แล้วว่า จุนเจียบทบาลีไป ทศพรหิมพานต์ธนขัน จบกัน กันหลังขึ้นตั้งใหม่ ถึงกันมหาพลชีต้นใจ จบแล้วเธอก็ไปกุดีพลัน จะกล่าวถึงขุนช้างเพื่อนตื่นสาย วุ่นวายล่างหน้าจ้าละวัน อีเด็กเอ๋ย เจ้าขามาพร้อมกัน เออหมากประจำกันกูลืมไป กูเป็นพ่อไม้มาหลายปี ของนี่ไม่มีใครทำได้ รูปสัตว์มะละกอกูท้อใจ มีใครอยู่บ้างเป็นสร้างแกะ ถ้าเรือนเรานี่ไม่มีใคร ช่างอยู่ ที่ไหน ไปช่วยแกะ นางเมืองบอกพลันว่าฉันแหละ พอเล็มและค่อยคลำจะทำไป มะละกอซื้อมา ตะกร้ากิน เอายักยันหันสิ้น หาชาไม่ เม็ดยอตั้งขึ้นบังใบ ลายเลียงเคียงใส่ ไปเบื้องบน แก่เป็นหลวงชีขีตาเถน แก่เจ้าเนนเคียงขั้นเป็นชั้นต้น แกะแล้งกินผีดูพิกล เอาดอกลักปลักปน กับดาวเรือง คุณสร้างชอบใจให้รางวัล จัดสรรตอบแทนแหวนทองเหลือง ราคาไม่มากมายก็หลายเฟื่อง นางเมืองรับไปใส่นิ้วมือ ขั้นแล้วจึงสั่งกับข้าไทย เองยกเครื่องกันไป ให้อึงอื้อ แห่แหน แซ่ถนนให้คนลือ ไปจำกัน นั่นถือ ไปให้ดี ถ้ามึงทำหายหกตกหล่น กูจะถอง กำต้น ให้กิ้งคลี่ ไอ้บ่าวแบกเครื่องกันไปทันที หัวมี่ไปวัดป่าเลไล แต่บรรดาเครื่องกันที่เอามา วางเรียง ไว้หน้าศาลาใหญ่ ผู้คนอัดแอเสียงแซ่ไป ใครๆก็มาดูอยู่มากมี ครานั้นนางพิมพิลาไลย เรียกหาข้าไทยให้มานี่ ทำหมากประจำกันให้ฉันที หมากภูสำลี ไปหามา บ้างเอามะละกอมาผ่าจัก ช่วยกันแกะสลักเป็นนักหนา แล้วย่อมสีงดงามอารามตา ประดับประดาเป็นที่ สีคริน แกเป็นราชสีสิงอัด เยียดหยัดยืนอยู่ดูเฉิดฉิน แกเป็นเทพนมพรหมิน พระอินทร์ถือแก้ว และเหาะมา แกรูปนาลายทรงสุบรรณ ผาดพันเป็นปยองล่องเวียงหา ยกไปให้เขาโมทนา ฝูงข้าก็รับ ไปทันที ขั้นถึงศาลามาตั้งไว้ สับบุรุษสุดใจ ไปดูมี่ เขาทำหมดจดงดงามดี ไม่เสียทีที่ลำบากพลากเพียร รูปสัตว์ยัดย่องแต่ละเป็น ดูเด่นเห็นสะอาดดังวาดเขียน เขาสร้างแกะสลักจากเขียน ทั้งการเปลี่ยนต่างสม คลมไป ครานั้นขุนสร้างจนเวลา สั่งข้าตักน้ำใส่ขันใหญ่ พวกบ่าวหาบน้ำตามกันไป เติมใส่เต็มขัน ในทันที เจ้าขุนสร้างอาบน้ำสำราญใจ ข้าไทยเคล้ากุ้มลุมกันสี เอาขมิ้นถูตัวให้ทั่วดี ขี้ใครไหลลี่ สีออกมา ผิวหนังยังเขียว เหมือนผักตบ นี่จวนจบมหาพลแล้วสิหวา เข้า ห้องดินสอพลองละลายทา ปะทั่วกายาจนพุงลาย ควักเอาหมุนายขึ้นป้ายอีก ฉีกผม ปกกระบาล ให้ล้านหาย จังล่วงเลื่อนเตือนกลางอยู่แปลงอย่างแปลงควาย หัวกูฉิบหายน่าอายใจ นุ่งยกลายกระหนก เหมมหง เหมือนผ้าทรงใครๆหามีไม่ เกลี้ยวสานปลักทองกลองดอกไม้ ผ้าเช็ดเหงื่อใคร ใส่ชมพู ครั้งนี้จะแต่งไปให้ยิ่งยวด จะไปอวดนางพิมพ์ให้ยิ้มอยู่ นิ้วก้อยใส่ลังแตนแหวนงู นิ้วซี่เชิดชูนั่นแหวนเพชร นิ้วนางแหวนประดับทับทิม เอ๊ะที่นี่นางพิมพ์ ปิ้มสำเร็จ แหวนเครื่องของบิดา ยอด5 เม็ด ชาวสุพรรณนั่นเขียดว่ามั่งมี เดินย่องไปส่องกระจกใหญ่ สุดหัวจังไรเมื่อล่องคลี่ ถึงตัว ถึงหัวซั่วแต่ตัว เป็นผู้ดี ไอ้เด็กมานี่ เอาเสือไป มึงไปอยู่ด้วยกูสัก10 คน แต่พอตามก้นอย่าไปไหน คนโทถาดหมากเครื่องนาคใน มึงถือไป ไอ้กีดอย่ากรีดไกล คุณสร้างย่างลงจากเคหา เดินย่าง สายมา หน้าเหียนหงาย เห็นใครดู ก็พยักทักทาย เหมือนควายกรีดเขวียเหงื่อท่วมมา ขั้น ว่ามาถึงการประเรียนใหญ่ สับบุรุษสุดใจอยู่พร้อมหน้า เขาหลีกทางขุนสร้างก็เข้ามา บ่าวปูเสือข้า นั่งเพโท เพื่อนฝูงเห็นเข้าก็มาหา ทักทายพูดจา กันว่าโอ้ บางที่บางคนพูดมากปากโว ว่าพุทโธเหงื่อไหล กระไรนี่ คุณสร้างเครื่องขัดสะบัดหน้า ไม่พอที่จะมาว่าจู้จี้ เมื่อหน้าเสียพลันทันที เรียกหมอน มือซี่ อยู่โวเว สั่งบ่าวไพ่ให้กรองของเครื่องกัน เผือกมันของเรานั่นอักโข อ้อยขาวอ้อยแดงแตงโม ส้มโอมะดูกลูกมะไฟ ชะมดกรงเกวียน ข้าวเหนียวแดง หินฝนทอง คลองแกงแตงลูกใหญ่ นอกศาลาเข้าของที่กรองไว้ จัดให้เป็นลำดับอย่าซับซ้อน ยกเข้ามาข้างใน ไตรกับบาท เสื่อศาสตร์พวกเมาะ เบาะหมอน พานหมากประจำกัน นั่นอย่าซ่อน ยกไปก่อนตั้งหน้าพันผ้าไตร แล้ว จุดธูปเทียนขึ้นบูชา ชีต้นเทศนาหาชาไม่ พวกทายก สัปปุรุษสุดใจ ก็จุดเทียนปักดอกไม้ไว้บูชา ครานั้นนางพิมพิลาไลย ว่าจวนกันเราไปเตือนแม่ขา แล้วก็ลุกไปพลัน มิทันชา อาบน้ำผัดผ้า ด้วยฉับพลัน จึงเอาขมิ้นมาลินทา รวบทั่วกายาขมีขมัน ทาแป้งแต่งไรใส่น้ำมัน ผัดหน้าเฉิดฉัน นางนวลแดง เอาชี้ฉี่ฟัน เป็นมันขยับ กระจกส่องเงาวับ ดูจับแสง นุ่งยกลายกลายกระหนกเพลื่อนแดง ก้านแย่งทองระยับจับตาพลาย ชั้นในห่มสบายสมภูมินิ่ม สีทับทิม นอกดูเฉิดฉาย เลี้ยวทองกลองดอกพรรณลาย ชายเห็นเป็นที่เจริญใจ ใส่แหวนเพชรประดับ ทับทิมพลอย สอดกล้อยแหวนงู ดูลิ่มไหว อีเด็กเอ๋ยหีบหมากเครื่องนาคใน ขันถมยาเอาไปอย่าให้ช้า ข้าไทยทาแป้งแต่งตัว หวีหัวใส่น้ำมันกันหน้า สำเร็จเสร็จพลันทันเวลา ก็ออกมาหน้าเรือน ในทันที สีประจันขั้นแลเห็นลูกสาว กูนี่หัวงอกขาว มันพ้นที่ จะแต่งตกแต่งตัวไปทำไมมี ควบผ้ายกตานีห่มดอกคำ ลูกสาวหัวเราะล่าว่าแม่เอ๋ย สร้างไม่อายเขาเลยเห็นผิดสัม สีไปจันขั้นมองล่องกลำกลำ ผลัดผ้า ตาลางดำ ห่มขาวผ้า แม่เดินนำทางนางพิมพ์ตาม ดูเหมือนหนึ่งนางห้าม งามนักหนา บ่าวไพร่ตามกันเป็นหลั่นมา พวกข้าก็แบก เครื่องกันไป ขั้นว่ามาถึงการประเรียน ธูปเทียนกระจ่างสว่างไสว ปูเสื่อนั่งพลันในทันใด แม่ลูก กราบไหว้ ด้วยยินดี ครั้นพระสงฆ์เทศจบกันกุมาร เจ้าขัวหัวล้าน ก็เร็วรี่ ไปเคียนเครื่องกันในทันที ปีพลาดก็ตีเป็นเพลงไป ครานั้นนางพิมพ์ศรีประจัน ให้บ่าวยกเครื่องกันหาชาไม่ บาทย่ามบริขาร พันผ้าไตร ส้มลูกไม่ เห็น เป็นหลายพัน ขนมนมเนย ก็หลายอย่าง ยกขึ้นไปจัดวาง ไว้เป็นลั่น ข้างหน้าตั้งหมากประจำกัน ปีพาดตีลั่น ขึ้นทันที บัดนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ